ครับมาแล้วครับ ลองสตาร์ทมึงไม่ได้สตาร์ทนานนะครับ เช็คหัวเทียนเช็คน้ำมันก่อน หัวติดไปดิหัวเทียนกับบริบอดเลย เดี๋ยว เรียกหัวเทียนก็ยังอยู่ หัวเทียนก็ประกอบหัวเทียนก็โอเคนะไฟจ่ายอยู่ กลัวเฮ้ยเอาเลย สงสัย ต้องใช้สูตรนี้พี่น้องคนเข็นก็เดี๋ยวเหนื่อยหอบกันช่วงนี้ โควิดมาไม่กล้ามาเข็นรถ อ่ะ ต้องใช้สูตรนี้ถ้าไม่มีใครเข็นรถให้ อย่าท้อแท้อย่าหมดกำลังใจ ให้ ช่วยเหลือตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนวิธีนี้ สามารถที่จะทำให้รถท่านติดได้ถ้าหัวเทียนไม่บอดน้ำมันไม่หมด ลองดูวิธีนี้ นี่คือการกระตุกรถที่ เทคนิค เฉพาะรถรถเกียร์นะครับ รถที่ใช้เกียร์เข้าเกียร์เลยนะครับ เข้าเกียร์ดูว่ามันจะติดไหมเข็นเอาได้แหละแต่ว่า ถ้าเข็นนะ ไปข้างหน้าอย่างนี้มันไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องเหวี่ยงรถหมุนอ้อมนะครับจะติดไหมมาลุ้นกัน อ่ะเฮ้ย มานะครับทำไม ติดแล้วครับ นี่คือการกระตุกรถนะ เห็นไหม ติดแล้วครับ เมื่อติดแล้ว แต่ยัง หอบอยู่ ลองแล้วครับกลับอีกแล้ว ก็ไง อีกแล้วครับ ต้องแกว่งให้มันทะเลาะก่อนนะ เออ
มันนี่ไม่เลย
เข้าเกียร์ เสร็จแล้วครับ รอบสองก็ติด ทีนี้ พอหัวเทียนจ่ายแล้ว น้ำมันลงแล้ว เราก็ติดสตาร์ทได้ครับ เมื่อย ดูนะ เนี่ย จบ